ในเซิร์ฟจีนมีอัปเดตของม่วงหรือว่าของดาวเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นอาวุธ หนึ่ง ชิ้นที่เหลือก็จะเป็นตัวชุดเกราะซะส่วนใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาให้ดูคุณสมบัติของชุดเกราะที่เป็นของดาว ว่ามันมี stat อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากขั้นก่อนหน้าบ้างนะครับ บางอาชีพเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนของเลยก็ได้นะครับ เพื่อจะเป็นข้อมูลสำหรับการใช้ตั๋วชุดเกราะบวก สิบสอง ที่จะมีกิจกรรมแจกตอนเปิดจริงนะครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ และขอฝากร้าน YADA Game Center ไว้ด้วยนะครับ ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย เพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถเติมผ่าน ไลน์ แอดหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้ บริการดีมากๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย เดี๋ยวเรามาพูดถึงอาวุธก่อนละกันนะครับ อาวุธ หนึ่ง ชิ้นที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยจะเป็นมีดของตัวสาย Soulbreaker นะครับ ตัว stat ก็จะให้ INT ยี่สิบ นะครับ เลือด สามพัน แล้วก็ damage ของ Soulbreaker แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนบวก ห้า เนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ บวก สิบ ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก สิบห้า ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ระยะไกลจะส่งผลกับ damage ของ Soulbreaker ด้วยนะครับ ก็คือจะคิดทั้ง damage ระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลเลย แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นตัวบวก ห้า ตรงนี้นะครับที่จะได้ Ignore Defense เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก สิบ ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือบวก สิบห้า จะได้เป็นค่า pen อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับขั้นก่อนหน้านะครับ ตอนบวก สิบห้า มันก็จะเอา damage ระยะไกลมาคิดเหมือนกัน แล้วก็ damage โดยรวมของ Soulbreaker เนี่ยจะเท่ากันหมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของการเจาะเกราะ Ignore Defense แล้วก็ Penetration เพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง Soulbreaker เนี่ยผมมองว่ามันเป็นสายที่น่าเล่นมากเลยนะครับ ในการทำของเนี่ยถ้าเกิดเราทำมีดบวก สิบห้า ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำ Ignore Defense จากออฟแมวในส่วนชุด แล้วก็อาวุธให้ได้ขั้นต่ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้เป็นตัวกำไลมิเทสเพื่อเอาตีไกลถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดบวก สิบห้า นะ แล้วก็แบบการ์ดอาวุธจะใส่เป็นพิโอนี่ดาว สอง ใบเพื่อเอาค่าฮิตก็ได้ แล้วก็ skill damage ด้วย หรือว่าจะใส่เป็นฟิโอนี่หนึ่งใบนะครับผสมกับตัว Archer Skeleton ที่ฝาก หนึ่ง แล้วก็ใส่ หนึ่ง ก็ได้นะครับ จะได้ตัวตีใกล้ ห้าเปอร์เซ็นต์ตีไกล สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าเกิดเรามีดบวก สิบห้าปุ๊บมันก็ใช้ทั้ง สอง ค่าเนาะ แล้วก็ถ้าฝากสมุดได้ เอ ที เค เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็จะสามารถไปได้ทุกที่เลย ส่วนตัวผมมองว่ามันก็น่าจะแรงได้เหมือนกันนะครับ พวกคุณสมบัติต่างๆที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะอารมณ์คล้ายๆกับตัว Rogue ธนูเลย ที่มันจะเพิ่มเป็นแบบ ไอ เอ็น ซี แล้วก็ skill damage ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มาจากตัวอาวุธนั่นแหละถ้ามี Ignore Defense สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Penetration ห้า มาช่วยเติม damage ให้ด้วยนะครับ แต่ข้อจำกัดนอกจากจะทำค่าแม่นยำก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่า skill support damage ตอนคลาสสามเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของทำให้ศัตรูติด fear ถ้าเกิดว่าเขาทำกัน fear ได้นะครับใส่เสื้อแมงทองออฟแมวนู่นนี่นั่นแล้วติด fear ยากเนี่ย damage ก็จะตกไปสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าจะมาปาดพวกสาย sup สายแทงอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะมีการสถานะเยอะอาจจะ damage ตกได้นะครับ แล้วก็สายนี้ต้องหาค่า INT ด้วยนะครับ ซึ่ง stat มันใช้หลายอย่างเยอะมากๆ แต่สำหรับคนที่ไม่มีอะไรจะทำแล้วก็ลองดูได้นะครับ เริ่มที่อาวุธบวกสิบห้าก่อนเลย โชคดีนะจ๊บอ่ามาในส่วนชุดเกราะกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของชุดดาวทั้งหมดที่อัพเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดที่นิยมใช้ของแต่ละอาชีพแล้วก็เห็นบ่อยละกันนะครับ อาจจะไม่ได้ให้ดูครบทุกอันนะ แล้วก็จะเป็นชุดของสายถึกต่างๆ สุดท้ายก็จะเป็นอาชีพชูล่ากับพ่อค้านะครับที่ผมมองว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแนวทางการเล่นได้เลย เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันนะครับอ่านี้เป็นตัวเสื้อน้ำนะครับของ Sage เนาะก็จะได้ เอ จี ยี่สิบนะครับเลือด สี่พันสองร้อย แล้วก็ กันเวท ยี่สิบ นะครับ ต้านทานธาตุน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Magic Defense สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆการตีบวกหนึ่งจะได้เป็น Physical Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคุณสมบัติของชุดดาวทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นแบบกันเวทแล้วก็ตีบวกได้กันกายอะไรประมาณนั้น หรือบางชิ้นก็จะสลับสลับกันไปนะครับ Crit Damage เวท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกตีบวกหนึ่งจะได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกสิบห้าได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งแต่บวกแปดนะครับ ทุกๆการตีบวกหนึ่งเนี่ยจะได้ M Pen หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดบวกก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ใส่คู่กับตัว Tidal Shoe มันก็จะมีโอกาสเปลี่ยนให้เกาะ monster เป็นธาตุน้ำนะครับ ซึ่งสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจากตัว Silk Robe อันเก่าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เอ จี ที่ให้เป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตอนบวกสิบห้าเนี่ยจะให้เป็น crit dam เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนจะไม่ได้มีตอนเป็น Silk Robe นะครับ Sage เขาน่าจะใส่เป็นตัวเซตน้ำกันแทบจะหมดนะเนาะไม่น่าจะใส่เป็นตัวอื่นนะครับอ่ะต่อมาโบฮีเมียนดาวนะครับก็จะให้เป็น Dex สิบ เอ จี สิบ แล้วก็โจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เลือด สี่พันแปดร้อย นะครับ อันนี้จะให้เป็น Defense สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆตีบวกหนึ่งจะได้เป็น M Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนบวกห้านะครับให้ เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะเกราะ สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติม ตอนบวกสิบ ถ้าเกิดว่าใส่มีดจะได้เป็น เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะแปดนะครับ ถ้าเกิดใส่ธนูจะได้ตีไกลแปดแล้วก็เจาะเกราะห้า บวกสิบห้าจะได้เป็น P Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ น่าจะมีตรงนี้นะที่เป็นบวกห้าและได้เจาะเกราะ สี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะได้เพิ่มเติมมานะครับอ่ะสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจริงๆก็จะเป็นตั้งแต่บวกแปดนะครับ ทุกๆหนึ่งตีบวกจะได้เป็น เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Ignore Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดก็คืออย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่ะโดยรวมก็จะเพิ่มจาก เอ ที เค สาม เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เสื้อตัวนี้เนี่ยน่าจะมีแค่โลคนูเท่านั้นที่ใส่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนเดิมเลยเหมือนโบฮีเมียนอันเก่าเลยนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาตรง Ignore Defense กับ เอ ที เค ตรงนี้นะครับ ซึ่งรวมๆก็จะเพิ่มจาก Ignore Defense เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในชุดเก่าเนี่ยพอมันเป็นดาวปุ๊บได้เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ เอ ที เค แปด ตรงนี้ด้วยอ่ะให้ดูเสื้อบาดแดนละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเฉพาะทางเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นชุดของตัว damage นะครับ Dex สิบสี่ Luck สี่นะครับ เอ ที เค หกเปอร์เซ็นต์ เอส พี สามร้อย เลือด สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็ให้เป็น M Def สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกหนึ่งตีบวกให้ P Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Arrow Shower กับ Raging Storm Damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตั้งแต่บวกห้านะครับ ทุกๆหนึ่งบวกจะเพิ่ม damage อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สูงสุดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกห้าได้ Dex สอง เอ ที เค สี่ บวกสิบได้ Dex สอง เอ ที เค สี่ นะครับ แล้วก็บวกสิบห้าได้ Dex อีกสอง แล้วก็ เอ ที เค อีกหกนะครับ ทุกๆหนึ่งบวกตั้งแต่บวกแปดนะครับ จะได้เป็น P Pen นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็จะเป็น damage ล้วนนะครับ มีค่า Pen ให้สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยถ้าเกิดบวกสิบห้า ส่วนสายถึกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ให้เป็น M Def เจ็ดสิบห้า นะครับ Int แปด Vit แปด Dex แปด นะครับ เลือด ห้าพันสองร้อย แล้วก็ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันเวท สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทุกๆหนึ่งตีบวกได้ Defense สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนบวกห้านะครับ เวลาที่ใช้ skill เต้น damage จะได้รับลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนบวกสิบจะลดลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกสิบห้าก็จะลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะลด damage ที่รับลงนะครับ ทุกๆหนึ่งตีบวกจะได้เลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ตั้งแต่บวกแปดเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆหนึ่งตีบวกเนี่ยจะได้เป็น P damage M damage reduction สูงสุด แป ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใส่เซต combo ก็จะได้เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ กับ VIT ห้า นะครับ อันนี้ค่อนข้างถึกเหมือนกันนะครับ เอาไว้เล่นแบบ Blood Dance support นะครับ อ่ะ เสื้ออลลอยของตัว Biochemist กันบ้างนะครับ ให้ VIT สิบห้า นะครับ เลือด ห้าพันสองร้อย กันกาย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกๆหนึ่งตีบวกได้กันเวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือตอนที่มีลิฟอยู่เนาะก็จะรี เอส พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ปลายยา fix cast ลบ ศูนย์จุดห้า วินาที ส่วนตัวแกะก็ทำให้เราได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบสอง ตัววุ้นก็จะให้ เอ็ม เอ ที เค กับเรา สิบสอง นะครับ ส่วนตัวแมวเนี่ยจะให้เป็น pen หก นะครับ บวกห้าบวกสิบบวกสิบห้า จะให้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะครับ เป็นอย่างละ สาม เปอร์ ห้า เปอร์ เจ็ด เปอร์นะครับ ก็คือ สิบห้า เปอร์ทั้งหมด หลังจากบวกแปดนะครับ ทุกหนึ่งบวกจะให้เป็น Ignore Defense สอง เปอร์ สูงสุดก็คือ สิบหก เปอร์นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยเห็นเขาจะเล่นอลลอยกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น Bio เนี่ยอาจจะแบบไปเล่นสายถึกทำเป็นเสื้อบอสอะไรพวกนี้ไปเลยนะครับ Sniping Suit ของสไนนะครับ อันนี้ก็น่าจะบังคับแหละว่าต้องใส่อันนี้กันนะครับ ให้เป็น เอ จี สิบ Dex สิบ เนาะเลือด สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ เอส พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ หลบหลีก ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ชุดจะให้เป็นกันเวท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกหนึ่งตีบวกให้เป็น Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้า luck ถึง หกสิบ ได้ crit damage สามเปอร์ luck เก้าสิบ ได้ crit damage สี่เปอร์ luck หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ crit damage ห้า นะครับ แล้วก็ได้ crit damage ห้า เพิ่มเติม ตอนบวก ห้า ได้อีก สี่ ตอนบวก สิบ ได้อีก หก นะครับ ตอนบวก สิบห้า ได้อีก แปด แล้วก็ตอนบวก แปด ขึ้นมาที่เพิ่มมาจากตัวของดาวจะให้เป็น pen ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าใส่คู่กับธนูปูก็ได้ เอ จี ห้า crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะพอเป็นของดาวก็จะมีตัว P pen แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม damage ได้มากอยู่นะ ค่า pen หายากนะครับสำหรับภาคนี้ เสื้อของแอลซินนะครับก็จะเป็นตัวนินจาสูตรดาวอันนี้นะครับ ให้เป็น luck ยี่สิบ strength แปดนะครับ แล้วก็ เอส พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ เลือด สี่พันแปดร้อย Defense สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกหนึ่งตีบวกได้ M Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้า luck ถึง เจ็ดสิบ ได้ crit damage สามเปอร์เซ็นต์ luck ถึง หนึ่งร้อย ได้ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ luck หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ crit damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะทั้งหมดก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตีใกล้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอนบวก ห้า จะได้ damage ต่อขนาดใหญ่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สิบ ได้ตัวตีใกล้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก สิบห้า ได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งหมดก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ตั้งแต่บวก แปด นะครับ ทุกบวก หนึ่ง อันนี้จะให้เป็น P damage นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะไม่ได้ให้เป็นค่า pen นะ ให้เป็นตัว ไอ เอ็น ซี ล้วนๆเลยนะครับสำหรับตัวนินจาสูตรดาวตัวเสื้อ Beast Heart อันนี้จะเป็นของตัวเอ่อไนคีเนาะไนดาบนะครับ ก็จะใส่อันนี้กัน เอ จี สิบ คีสิบห้า นะครับ เลือด ห้าพันสองร้อย แล้วก็ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Defense สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการหนึ่งตีบวกเนี่ยจะได้เป็น M Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ดาบได้ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก ห้า ก็จะได้ เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ กับ crit damage สองเปอร์บวก สิบ ได้ สาม กับ สาม เปอร์บวก สิบห้า ได้ ห้า กับ ห้า เปอร์นะครับ ก็คือทั้งหมด สิบ เปอร์นั่นแหละ เอ ที เค สิบ เปอร์ crit damage สิบ เปอร์นะครับ แล้วก็ตั้งแต่บวก แปด ขึ้นไปนะครับ จนถึง สิบห้า อย่างละ หนึ่ง บวกจะให้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ crit damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ให้ทั้ง เอ ที เค กับ crit damage ล้วนๆเลยไม่มีอะไรผสมเลยนะครับ เสื้อลดไล่ของตัว Wizard กันบ้างนะครับ INT สิบสอง Dex แปด นะครับ เอ็ม เอ ที เค สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ลดไล่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นลดไล่แปรผันนะแล้วก็เลือด สี่พันเจ็ดร้อย กันเวท สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกหนึ่งตีบวกได้เป็น defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์บวกห้า damage ดินน้ำลมไฟเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับบวกสิบได้เจาะเวท ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกสิบห้าได้ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตั้งแต่บวกแปดขึ้นไปนะครับจะได้เป็น M Pen สูงสุดที่ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็ชุดเซตใส่คู่กันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับก็จะได้เป็นตัว M Pen เพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัว damage ของดินน้ำลมไฟเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมนะครับจากตัวของเก่านะครับอา Legion Armor นะครับอันนี้เป็นของ Paladin เนาะก็จะเป็นของสายถึกนะครับไม่ใช่เป็นสาย damage นะเท่าที่เข้าใจนะครับได้ VIT สิบห้า ได้เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกอีก เจ็ดพันสองร้อย ได้เป็นกันกาย สิบเปอร์เซ็นต์ทุกหนึ่งตีบวกได้เป็นกันเวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ารับฮิวมากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีบวกห้าได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับกันคี damage ลบลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับบวกสิบก็ได้รับฮิว สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้านคี damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์บวกสิบห้าต้านคี damage อีก สิบห้านะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เหมือนเดิมนะครับทุกๆหนึ่งตีบวกจะได้เลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็กันสี่ธาตุหลักนะครับดินน้ำลมไฟแล้วก็ Holy ด้วยลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับบวกสิบห้าก็คือต้านทานอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตั้งแต่บวกแปดนะครับทุกๆหนึ่งบวกจะเพิ่มเป็น M damage กับ P damage reduction นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิด Pala ที่ไม่ได้ใส่เป็นตัว Legion Armor เนี่ยก็จะไปใส่เป็นเสื้อบอสแทนนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเสื้อบอสที่เป็นของถึกเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเขาก็จะใส่เป็นเสื้อมิเทดนะครับก็จะกัน fear นั่นแหละซึ่งสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัวของของดาวนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ damage ตัว Overband เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับให้ strength สิบสอง Dex สิบสองนะครับแล้วก็ให้เป็น defense นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกหนึ่งตีบวกให้ M Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค บี ที เค สองเปอร์เซ็นต์นะครับตอนบวกห้าได้อีกอย่างละสองบวกสิบให้อีกอย่างละสามบวกสิบห้าได้อีกอย่างละห้านะครับก็คือให้เป็น เอ ที เค บี ที เค ทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองทุกๆหนึ่งตีบวกนะครับจะให้เป็น M damage กับ P damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ไม่เชิงเป็นเสื้อสายถึกหรอกแต่มันเป็นเสื้อบอสนะครับที่มันจะมีในเรื่องของการกัน fear ด้วยสำหรับเสื้อตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็น Pala ก็จะเล่นเป็นตัว Overband นะเพราะบวก damage ให้นะครับแล้วก็ตัว Overband เองเนี่ยจะใช้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ในการคิด damage ด้วยสามารถใส่ได้จนถึงในเรื่องของการเล่น Master Skill เลยนะครับเพราะว่าตอนเป็น Master Skill มันก็ support กับ Overband เหมือนกันเสื้อตัวนี้ก็จะค่อนข้างไปได้ไกลมากๆสำหรับตัว Paladin นะครับส่วนอาชีพที่สามารถใช้เสื้อตัวนี้ได้อีกก็น่าจะเป็นตัว Knight พ่นนะครับถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของการทำ damage เป็นหลักนะครับเพราะว่าอามันก็กัน fear ให้ด้วยแล้วก็จะมีในเรื่องของค่า Dex เพิ่มเติมให้มี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับแล้วก็มี P damage ให้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ก็จะดีกว่าตัวชุด Academy นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปใส่เสื้อที่เป็นกันสถานะอันนี้ก็แล้วแต่ละกันถ้าเกิดจะมองในเรื่องของ damage เสื้อตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเสื้อแมงทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อยอดฮิตสำหรับสายถึกเลยใครที่อยากทำสายถึกหรือว่าเป็นพระนะครับจะใช้อันนี้กันเยอะมากๆเพราะว่าเสื้อนี้มันกันสถานะได้เยอะนะครับเริ่มมามันก็กัน stun กัน freeze ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และได้เลือดได้ defense สิบเปอร์เซ็นต์นะครับตีบวกได้เป็น M Defense กันหินกัน fear สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทุกหนึ่งตีบวกได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมด้วยบวกห้าเนี่ยจะได้เลือด สองเปอร์เซ็นต์นะครับบวกสิบได้อีก สามเปอร์เซ็นต์บวกสิบห้าได้อีก ห้าเปาเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับทุกๆการตีบวกหนึ่งตั้งแต่บวกแปดนะครับจะได้กันสี่ธาตุดินน้ำลมไฟนะครับลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับมันก็จะดียิ่งขึ้นไปกว่าของเก่าเพราะว่ามันจะได้เลือดเพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็จะได้ damage กันสี่ธาตุนะครับลดลงอีก แปดเปอร์เซ็นต์ด้วยไม่ได้กันแค่สถานะอย่างเดียวแล้วนะครับอันนี้ก็เลยจะเป็นตัวยอดฮิตสำหรับคนที่อยากจะทำถึกเนาะแต่อีกตัวหนึ่งที่ดีก็จะเป็นตัวเสื้อกอบบินอันนี้นะครับอันนี้จะให้เลือดเยอะมากๆเลยให้ Vit เป็น ยี่สิบ นะครับเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้อีก ห้าพันเจ็ดร้อย เอส พี ห้าร้อย แล้วก็ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ Defense สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกหนึ่งตีบวกได้เป็น M Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้เลือดอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยบวกสิบห้าเนี่ยรวมๆกันก็คือได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ว่า damage ที่เรากันธาตุเนี่ยมันจะไม่ใช่สี่ธาตุหลักนะครับแต่มันจะเป็นธาตุพิษธาตุ Holy ธาตุ Dark แล้วก็ธาตุ Ghost นะครับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆการตีบวกตั้งแต่บวกแปดขึ้นไปเนี่ยจะได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าบวกสิบห้าจะได้เป็นกันทั้งหมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองซึ่งเราสามารถเอาตัวกันพิษแล้วกัน Ghost เนี่ยมากันพวก Assassin กับตัว Warlock ได้นะครับ Warlock ตอนเป็น Master Skill เนี่ย skill มันจะเป็นธาตุ Ghost นะครับแล้วก็มันจะปล่อยลูกแก้วเยอะมากๆเลยถ้าเกิดว่าเรามีตัวต้านทานธาตุ Ghost สักหน่อยเนี่ยมันก็ดูดีนะครับรวมถึงตัวเสื้อตัวนี้เนี่ยมันให้เลือดเยอะมากๆเลยสามารถเอามาช่วยในการรับ damage ของตัวอาชูล่าได้พอสมควรนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะในการทำสายถึกนะครับก็อยู่ที่ว่าเรากังวลเรื่องอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนี่ยได้เลือดกับตัวกัน Ghost แล้วก็ถ้าเป็นแมงทองเนี่ยจะได้เป็นการสถานะต่างๆกับตัวดินน้ำลมไฟนะครับอาทีนี้พูดถึงพระไปแล้วนะครับก็น่าจะต้องพูดถึงเสื้อผ้ากันบ้างนะครับซึ่งก็จะเป็นประเด็นสุดท้ายที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับเสื้อผ้านะครับพอเป็นดาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะให้เป็น Defense ห้าสิบนะครับแล้วก็ Vit สิบ Strength สิบนะครับเลือด สี่พันแปดร้อย เอส พี ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ Crit Damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อันนี้ยังเหมือนเดิมนะก็คือเลือดสองร้อยจะได้หนึ่ง เอ ที เค สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ ที เค หน่วยนะครับให้เป็น M Defense สิบเปอร์เซ็นต์ทุกหนึ่งตีบวกได้ Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนบวกห้าถ้าเกิดว่าใส่ค้อนหรือว่าสนับมือจะได้ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์บวกสิบจะได้คีสองแล้วก็ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์บวกสิบห้าได้คีสามกับ crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่บวกแปดขึ้นไปนะครับจะได้เป็น crit damage สองเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่เน้นไปทางด้านคีกับ crit damage แล้วนะครับมันจะค่อนข้างเฉพาะทางไปแล้วซึ่งเอฟเฟกที่เราใช้จริงๆตอนที่เป็น Saint Cape ธรรมดาเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะเอาไอตัว เอ ที เค หนึ่งพันห้าร้อย เนาะอย่างอื่นเราแทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาชีพที่ใส่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Monk กับตัวพ่อค้าซึ่งมันก็ไม่ได้เล่นสายคีอะไรนะครับทีนี้ถ้าเป็นอาชีพ Monk เนี่ยมันจะมีเสื้อสตูปนะครับซึ่งพอมันเป็นดาวปุ๊บเนี่ยน่าสนใจกว่าเดิมเยอะมากๆได้ Dex สิบนะครับ Int สิบแล้วก็เลือด ห้าพันสองร้อย เอส พี ห้าร้อย กัน fear ให้ด้วยนะครับ Defense สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกหนึ่งตีบวกให้ M Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ของ skill Ashura Strike ในพจน์ของ เอส พี เพิ่มอีกสองเท่านะฮะอันนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็เพิ่ม damage ของ Hellgate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกหนึ่งตีบวกให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับตอนบวกห้าให้ เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบ ให้ เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้า ให้ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ต่อ monster ขนาดใหญ่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่บวก แปด นะครับจะได้เป็น เอส พี สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยจะทำให้เรามี เอส พี เปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับกลายเป็นว่าคนที่เล่นชูล่าเนี่ยน่าจะต้องบังคับใช้เป็นตัวเสื้อสตูปเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเรื่องของ เอส พี เปอร์เซ็นต์ให้นะครับ ตอนที่เป็นแบบเสื้อสตูปเก่าๆนะ ก็จะมีแค่ตัวที่เพิ่ม damage สองเท่าตรงนี้ที่เป็นของสายอาชูล่าเนาะเฮลเกตก็ปกตินะครับ แต่พออัพมาเป็นตัวสตูปดาวปุ๊บเนี่ยมันจะให้ เอส พี เปอร์เซ็นต์เยอะมากๆทำให้เราสามารถเล่นได้ทั้งพวกเฮลเกตปาบอนแล้วก็อาชูล่าสไตล์ได้ด้วยนะครับ ครบจบในตัวเดียวเลยแล้วก็กัน fear ให้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นชูล่าเนี่ยอาจจะใช้ตัวเสื้อพาไปก่อนก็ได้ เพราะว่า เอ ที เค หน่วยที่มันให้มามันก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดได้ตัวบวกสิบสองมาเนี่ยค่อยไปบวกตัวเสื้อสตูปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องทำบวกเยอะเกินไป ส่วนอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นประเด็นก็คือพ่อค้าเนาะที่สามารถใส่ตัวเสื้อผ้าได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว Glittering Jacket ที่เป็นตัวดาวเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน ให้เป็น Strength สิบ Wit สิบ แล้วก็ Dex สิบ นะครับ เลือด ห้าพันสองร้อย Defense สิบเปอร์เซ็นต์ทุกหนึ่งตีบวกให้ M Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอนบวก ห้า ถ้าเกิดใช้ขวานจะได้เป็น P Damage สามเปอร์เซ็นต์บวก สิบ ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์บวก สิบห้า ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มมานะจากปกติจะเป็น สาม สี่ ห้า อันนี้เป็น สาม ห้า เจ็ด ก็เพิ่มมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่บวก สิบ เป็นต้นไปนะครับจะได้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุดอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตั้งแต่บวก แปด เนาะทุกๆหนึ่งบวกจะได้เป็น เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นตัว damage สามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี เอ ที เค บวกละ สองเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่บวก แปด ตรงนี้นะครับ ไอตัวบวก สิบ ตรงนี้เท่าเดิมนะ ถ้าสมมุติว่าเราบวก สิบสอง ได้เนี่ย ตรงนี้เราก็จะได้เป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ห้า บวก ห้า สอง ก็คือได้ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่จะได้ตรงนี้เป็น P damage แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดให้ดีจริงๆก็คงต้องเป็นบวก สิบห้า นั่นแหละ ก็จะเป็นเสื้อที่มี stat ที่เราใช้งานทุกอัน มีเลือดนะครับ มี เอ ที เค มี damage นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มองว่าอยากจะไปเล่นตัวเอ่อ Master Skill ของ Genos ด้วยเนี่ย อาวุธของ Genos ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวหมัดอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันถือว่าเป็นอาวุธขวานนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะ combo กับชุดได้เนี่ยก็จะเป็นตัวชุดพ่อค้านะครับ เพราะว่ามันต้องถือขวานถึงจะได้ P damage เพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดว่าจะไป combo กับเสื้อผ้าเนี่ยตอนบวก ห้า ที่มันจะได้เป็น เอ ที เค เพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นสนับมือ ไม่งั้นก็ต้องเป็นกระบองนะครับซึ่งตัวนี้มันก็เลยจะครอบคลุมกับตัวพ่อค้ามากกว่านะครับ แต่ในช่วงต้นเนี่ยยอมรับว่าตัวเซนเคสมันจะแรงกว่าเนาะ ในอนาคตผมก็คงอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวเสื้อพ่อค้าโดยตรงนะครับ อ่ะแล้วมันมาเกี่ยวข้องกับตั๋วบวก สิบสอง ชุดเกราะยังไงนะครับ ก็คือเกมนี้มันจะมีกิจกรรมที่มาตามเวลาหลังจากที่เราสร้างตัวละคร กิจกรรมก็จะมีหลายอย่างนะครับ ตอนเปิดเกมมาก็จะมีกิจกรรมการ์ดบอส อันนี้ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว แล้วก็พวกแบบอย่างนี้นะครับเลเวลถึงได้รางวัลอีเดน coin ได้หมวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆมันจะมีเงื่อนไขตรงนี้ด้วย อย่างเช่นไอตัวเครื่องประดับศีรษะนะครับ มันจะโผล่มาหลังจากที่เรา login ไปแล้ว เจ็ด วันนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวการ์ดเนาะ อันนี้จะเป็น สิบสี่ วัน แล้วก็กิจกรรมที่เรามองหาเลยคือกิจกรรมสุดท้ายนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ มันจะเริ่มหลังจาก ยี่สิบแปด วัน หลังจากที่เราสร้างตัวละครนะครับก็คือประมาณหนึ่งเดือนนั่นแหละแล้วก็เราจะต้องตีบวกให้ทั้งตัวเนี่ยเป็นแปดสิบสี่นะครับโดยที่จะไม่รวมในเรื่องของชุดแฟชั่นต่างๆนะครับก็คือจะมีทั้งหมดเจ็ดช่องเราต้องบวกสิบสองทั้งหมดนะครับก็จะได้เป็นเลเวลแปดสิบสี่พอดีเราก็จะได้ตั๋วบวกสิบสองชุดเกราะเรียบร้อยนะครับจะเห็นได้ว่าระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยมันก็คือเดือนหนึ่งเลยนะครับกว่ามันจะมีมาให้ใช่ปะแล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆของเราเนี่ยน่าจะเอาอาวุธดาวเข้าก่อนเนาะแล้วก็อาจจะเป็น master skill แล้วค่อยเป็นชุดเกราะดาวอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเซิร์ฟเราจะเร่ง patch ขนาดไหนนะครับดังนั้นตั๋วบวกสิบสองเนี่ยมันแจกแค่ใบเดียวครั้งเดียวถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลล่วงหน้าที่เป็นชุดดาวพวกนี้เนี่ยเราสามารถประหยัดเงินในการตีบวกไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ต้องไปตีมั่วซั่วอะไรมากมายแล้วก็ในระหว่างที่เรารอชุดดาวเข้าอยู่เนี่ยก็สามารถตีบวกชิ้นอื่นไปก่อนก็ได้นั่นแหละอย่างที่บอกแต่ไม่ต้องลงเยอะมากนะครับหรือว่าจะหาของเพื่อรอตีการันตีขึ้นสิบห้าไปเลยก็ได้เช่นกันซึ่งถ้าเกิดจากบวกสิบสองไปสิบห้านะครับมันจะใช้อีลูใหญ่ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าก้อนเงินเซนีแปดสิบเอ็ดล้านนะครับแล้วก็ของซ้ำทั้งหมดสองร้อยสิบสองชิ้นนะครับส่วนใครที่อยากจะการันตีแบบแค่สิบสาม สิบสี่แล้วก็ไปตีสดขึ้นสิบห้าเนี่ยเท่าที่คำนวณมาก็สามารถพลาดได้แค่ครั้งเดียวนะครับถ้าเกิดว่าตีสิบสี่ขึ้นสิบห้าแล้วพลาดสองรอบเนี่ยอันนี้คือจะขาดทุนมหาศาลเลยนะครับ อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวชุดเกราะดาวมันก็ค่อนข้างไกลนั่นแหละแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นข้อมูลให้นะครับพวกกิจกรรมที่เป็นตั๋วบวกสิบสองเนี่ยเซิร์ฟเรามันก็มีเหมือนกันเผื่อว่าถ้าเราจะเอาตั๋วเนี่ยไปบวกกับชุดเกราะที่เราจะใช้ยาวในอนาคตก็น่าจะคุ้มค่ามากกว่านะครับยังไงถ้าเห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจให้ด้วยละกันนะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย